สวัสดีครับทุกคนพบกับผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในซีรีส์ของปิดเมืองล่ากันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับตัวที่ผมจะมาล่ากันในวันนี้นะครับ ก็คือเอ่อเดี๋ยวนะอยู่ตรงไหน โอเค เจอละ นี่นะครับผม เยอรมนีฟีดกัปตันซึบาสะนะครับ เป้าหมายหลักของเราในวันนี้ก็คือ K.Heinz Rummenigge นะครับกองหน้าตัว meta ครับผมที่ทุกคนก็ต้องตามล่าครับ ถ้าถามว่าทำไมผมเพิ่งมาเปิดนะครับ ก็คือเอ่อผมคิดว่าจะเก็บทองไว้ก่อนนะ ก็อยากจะดูว่ามันมีแพ็คไหนน่าสนใจใหม่ๆเข้ามาบ้างเผื่อผมอาจจะไปเปิดแพ็คนั้นๆนะ แต่ก็คือไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลยทุกคน น่าสนใจสุดในตอนนี้ก็คงจะเป็น K.Heinz Rummenigge นี่แหละครับ โอเค พูดกันเยอะละ เราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคมาเลย ก็งบสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ทองครับผม ก็ดูนะว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะ แต่ขอให้ได้นะ ผมขอแค่ Rummenigge ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาครับ <laughs> ขอแค่ตัวเดียวออกเลย ผมจบเลยครับผม โอเค K.Heinz Rummenigge นะครับ ก้าวแรกกดไป ปุ๊บ แตกเลยได้โปรด อือหือ เฮ้ย ขอร้องสาธุเหอะ Rummenigge มา Rummenigge มาทุกอย่างจบเลย ขอคลิปสั้นๆหน่อย ขอคลิปสั้นๆ Rummenigge ไหม Rummenigge อู้ ไอ้มัทธิอุสนะครับ เหมือนเกมแม่งรู้ว่ะ คือมัทธิอุส <laughs> จริงๆผมมีแล้วนะ เป็นร่าง เป็นร่างเอ่อหนึ่งร้อยสามนะ โอ้โห แม่งได้ซ้ำว่ะ โถเอ้ย ทำไมไม่เป็น Rummenigge วะ โอเค ก็ต้องไปกันต่อนะครับทุกคน ผมเสียว่ะ ทีนี้แม่งออกมาเร็วไง วุ่นวายแล้วทีนี้ จะเปิดได้ไหมเนี่ย โอเค ไป ไปต่อ อย่างน้อยเป็นออลิเวอร์คาร์นก็ยังดีกว่า อย่างน้อยตัวก็ไม่ซ้ำนะ โอเคมา ตัวที่สอง มาเลยเถอะ ได้ ผมว่าผมแม่งมีแววแล้วว่ะ แม่งออกเร็วอย่างเงี้ย คือ แม่งเสียวอ่ะ <laughs> โอ้โปรพรีเมียร์ลีก ใครอ่ะ โควาซิชนะครับ เบอร์แปด พอไหมเนี่ย วิลเลียม ไม่น่าเลย มา ครั้งที่สาม เฮ้ย หวั่นไหวหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ย เปลี่ยนสีข้างในไหม เปลี่ยนให้หน่อย ไม่เปลี่ยน โอ้ย ก็คงเป็น แม่งเอาชุดเยอรมันมาหลอกกูอีก <laughs> โอ้ย ขอ Rummenigge เบอร์แปดเพื่อน ไม่ได้นะ ยังไม่ได้ ต้องไปกันต่อนะทุกคน Rummenigge กูว่าอะไรเวน มาเถอะ โอ้ย ถนัดสองเท้านะครับ มีสกิลพิเศษอีกต่างหาก Phenomenal Finishing นะ ก็ถือว่าครบเครื่อง โอเคมา ขอเหอะนะ ได้โปรด ครั้งต่อไปออกเลย ไม่อยากเปลืองทองแล้วว่ะ โอเค มา โอ้โห อะไรของมันวันนี้ ลืมขายนักเตะอีก โอ้ ตายตาย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์นักเตะก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับทุกคน ผมก็กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้ก็ไปลบนักเตะมาแล้วเรียบร้อยนะ โอเค มา มาลุยกันต่อดีกว่า โอเค ไปกันเลย สี่สิบ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ทอง ผมเปิดอีกห้าทีนะครับ ห้าทีนะ ห้าทีนี้ขอให้มาเถอะนะ ไม่อยากเติมเพิ่มแล้วนะทุกคน โอเค กับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบตัวในตู้นะ ออกมาเถอะนะ ไหว้ละ เอาละ Karl-Heinz Rummenigge ลุย มาเหอะ เปี้ยง โอ้ย แม่งเอ้ย เห็นแววแล้วกู เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีให้หน่อย ไม่เปลี่ยนอีก โอ้ย โอ้ย เฮนริก ไฮไลท์ออกรัวๆเลย โอ้ my god แม่งไหวไหมเนี่ยกู ร้อยสิบตัวในตู้นะ มาต่อ โอเค หลอกกูวะ หรือไม่หลอกไม่หลอกมีสีทองอยู่ Rummenigge กูว่าไอ้ละ Rummenigge อย่าใส่ถุงมือ ไอ้สัตว์เอ้ย ที่จุดดำมาแต่ไกลเลย โอ้โห เฮ้ย มันจะแกล้งกูเหมือนแกล้งกูให้สุดเนี่ย โอ้ my god เอ้ย เงินทองเริ่มเริ่มเริ่มร่อยหรอนะทุกคนตอนนี้นะ โอ้ โกมาสองตัวด้วยเย็ดเข้ โอ้โห กูหมดคำจะพูดกับมึงจริงๆ โอ้ อีกสามครั้งนะทุกคน อีกสามครั้ง ไหนดูหน่อย เนี่ย แถวบนเนี่ยออกมาแล้วสามตัวเนี่ย โอ้โหเหลืออีกครึ่งหนึ่ง โอ้ มา สามครั้ง โอ้ยดำมืดมิดสนิทใจมาเชียว ไฮไลท์อีกแล้วนะ ติ้งติ้ง มุลมุลเลอร์หรือเปล่า อ๋อเอนริกเหรอ อ๋อได้ทั้งเฮนริกได้ทั้งเอนริกจะเดินแล้วกู ดิกลิกมากหมดเลย <laughs> อ๋อ สองครั้งว่ะ เหมือนกูจะได้เติมเพิ่มไงไม่รู้เนี่ย โอเค โอเคทุกคนผมไม่ต้องเหมานะ อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> โอเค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 อย่างน้อยก็ไม่ต้องเติมเพิ่มนะทุกคนโอเคก็ถือว่าผมกลางๆนะดวงแพ็คนี้นะ โอเคมาแล้วพระเอกของแพ็คนะครับ Rummenigge เบอร์แปดครับผม Rummenigge ผมไม่เคยมีมาก่อนนะ ในแพ็คนี้ก็คือผมมีตัวซ้ำอยู่ตัวเดียวก็คือโลธามาเทอุสนะที่เคยมีร่างเก่าอยู่แล้วนะแต่โอลิเวอร์คานกับคายบอกไฮ Rummenigge ผมไม่เคยมีนะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ลองนะ ก็ ก็ยังก็แพ็คนี้ก็ถือว่าผมก็โอเคครับก็ถือว่าดวงกลางๆนะก็ไม่ได้ถือว่าไม่ร้ายเกินไปแล้วก็ไม่ดีๆนะ ก็แพ็คนี้นะครับก็ ผมเปิดไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะก็โอเคอยู่ โอเคไหนดูที่เหลือกี่ตัวในตู้ เหลืออยู่แปดสิบตัวโอ้โห ก็เกือบครึ่งอ่ะเอาเปิดไปเจ็ดครั้งอ่ะ โอเคนะ เจ็ดครั้งก็โอเคก็ถือว่าดวงกลางๆนะ โอเคครับทุกคน ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับ คลิปหน้าผมจะมาเปิดแพ็คไหนก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับสสวัสดีครับผม